ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงปุ๋ยยาฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะครับ ในทุเรียนนะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าที่ไร่ผมมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของปุ๋ยของผมที่จะใช้ก็คือจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อินทรีย์เม็ด633นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ทุก15วันนะครับผม แล้วก็จะมีพวก ฮิวมิกนะครับ มีฮิวมิก มียา ป้องกันแมลงนะครับ ตัวนี้จะมีป้องกันพวกเพลี้ยจักจั่นพวกไรแดงนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกที่ผมใช้จะมี แบบเป็นเม็ดนะครับ ตัวนี้จะมีอะมิโนฮิวมิกแล้วก็ฟูวิกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะใส่พร้อมกับปุ๋ยนะครับ ทุก1เดือน แต่ตัวนี้ผมจะใส่ทุก1เดือนนะครับ แล้วก็จะมีฮิวมิกผงนะครับ ฮิวมิกผง ไว้ฉีดทางใบนะครับ ตัวนี้ไว้ฉีดทางใบ นะครับ ส่วนของ แล้วก็จะมีฮอร์โมนนะครับ พวก น้ำหมักปลาทะเลนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมา แล้วก็จะมีไตรโคเดอร์มาครับ ป้องกันโรค รากเน่าโคนเน่านะครับ ในส่วนของปุ๋ยทางใบที่ผมใช้ก็จะเป็น 30 20 10 TE นะครับ ตัวนี้จะใช้ เหมือนกันครับ ตัวนี้ผมจะใช้ทุก1เดือนนะครับ ฉีดทางใบทุก1เดือนนะครับผม ใช้ผสมกับไอตัว สารจับใบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือสารจับใบที่ผมใช้ รวมกับปุ๋ย เกล็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวธาตุอาหารรองนะครับ ใช้ผสมด้วยกันเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับผม ฉีดทุก1เดือนนะครับ นี่นะครับ30 20 10 TE นะครับ แล้วก็ในส่วนของธาตุรองนะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ แคลเซียมนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ เป็นธาตุรวมนะครับ ก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียม กำมะถันแมงกานีสนะครับ โบรอนสังกะสี เหล็กแล้วก็ทองแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ทุก7หรือ15วันนะครับ ส่วนช่วงนี้เป็นหน้าหนาวผมก็จะใช้นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีสังกะสีนะครับ ที่ผมติดไว้นะครับ สังกะสีซัลเฟอร์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ซัลเฟอร์ครับซัลเฟตนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ทุเรียนเราทนต่อสภาพอากาศนะครับ <coughs> เพราะช่วงนี้อากาศ เปลี่ยนแปลงนะครับ จากฝนมาเป็นหนาวแล้วนะครับ นี่นะครับคือรวมๆในส่วนที่ผมมีติด สวนทุเรียนผมไว้นะครับ อันนี้ เฉพาะในส่วนของผมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ ท่านอื่นๆผมไม่แน่ใจนะครับผม นี่ครับที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้ก็คือ เป็น จะมีทั้งยาป้องกันแมลงนะครับ แล้วก็พวกปุ๋ยนะครับ ที่ ใช้ในการ ป้องกันต้นทุเรียนนะครับผมก็จะมีพวกฮอร์โมนพวก น้ำหมักปลาแล้วก็ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับผม แล้วก็ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ633นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนแนะนำนะครับ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ